ตอนนี้ไปพึงตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี ความสำรวมนี่แหละ เป็นความ ดีเบื้องต้น บุคคล สำรวมจิตของตนไม่เป็น ก็ทำความดีให้สูงขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปเพราะจิต ดีก็ดีชั่วก็ดี เจริญขึ้นก็ดีเสื่อมลงก็ดี มัน มีจิตเป็นผู้ดำเนินงาน เป็นผู้ แสดงออก ซึ่งความเสื่อมและความเจริญ แสดงออกซึ่งความ หนักแน่นหรือความเหลวไหล อันนี้มัน อยู่ที่จิตนี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นให้พากันพิจารณา ให้เห็นความสำคัญ ของการฝึกจิต ถ้าเราไม่ฝึกใน ชาตินี้ มันก็จะ ตกต่ำไปจิตนี่นะ ก็จะ ไม่พ้นจากบาปกรรมไปได้ อย่าว่าแต่จะพ้นจากกิเลสอันอื่นเลย เรื่องบาปกรรมเนี่ยสำคัญนะ ถ้าจิตตกต่ำลงไปแล้วมันไม่กลัวบาปเนี่ย มันทำบาปได้คนเรานั่นเป็นอย่างนั้น ถ้าฝึกจิตนี้ให้สูงขึ้นไว้ มีคุณธรรมมันสูงอยู่อย่างนี้ มันไม่ทำชั่วคนเรานะ พระธรรมนั่นแหละหากเป็นเครื่องเตือนใจ ให้รู้จักว่า สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ พระธรรมที่เราอบรมให้เกิดให้มีขึ้น ในใจนั่นแหละหากบอก พระธรรมก็คือหิริโอตตัปปธรรม ความละอายแก่ใจ ในอันที่จะทำความชั่ว ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ในที่ลับก็ไม่ทำ เพราะว่า คนอื่นไม่รู้ตัวเองก็รู้ตัวเอง ว่าตนทำชั่ว หรือมิฉะนั้นกับผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย ย่อมรู้ย่อมเห็น ว่าเราทำชั่วอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อนึกได้อย่างนี้แล้วเกิดละอายใจขึ้นมา ไม่กล้าทำชั่ว กลัวความชั่วที่ทำนั้น จะอำนวยผลให้เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบัน และในการต่อไปข้างหน้า คุณธรรมสองอย่างนี้ ต้องให้มีเป็นประจำอยู่ในใจเลย ดังนั้นการที่ ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไป ในเรื่องรักเรื่องชัง หมู่นี้มันก็ล้วนแต่มันไม่มีหิริโอตตัปปธรรมอยู่ในใจนั่น มันจึงเพลินคิดไปทั่ว ตัวเป็นมนุษย์หรือว่าตัวเป็นสมณะ ลืมความเป็นสมณะของตน เสียลืมความเป็นมนุษย์ของตน เช่นไปคิดเบียดเบียนอิจฉาริษยาคนอื่นอย่างนี้นะ หรือไปคิด ผูกพัน กับบุคคลที่ไม่ควรผูกพันด้วยความรักความใคร่ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เดี๋ยวไปผูกพันกับ เมียคนอื่นผัวคนอื่น ในทางรักทางใคร่ นั่นไม่สมควรเลย ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็ ปล่อยจิตให้ไปผูกพันอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสที่ตนชอบใจ ต่างๆหมู่นี้ก็ไม่สมควรแก่สมณะเพศ เพราะเป็นสมณะเพศนี่ ต้องละอารมณ์เหล่านั้น มันจึงเป็นสมณะได้แปลว่าผู้สงบ หมายเอาจิตใจที่สงบจากอารมณ์ทั้งห้านั่นแหละ ดังนั้นจึงต้องรักษาจิตนี่ไว้ โดยนึกถึงคุณธรรมสองอย่างนั้นเสมอ การนึกคิดไปอย่างนั้นเป็นสิ่งที่น่าละอาย เราเป็นบรรพชิตนี่ อย่างนี้มันเตือนตนเข้าไปอย่างนี้มันก็รู้สึกตัวได้คนเรานะ บรรพชิตนี่ ต้องละกามารมณ์นะจึงเป็นพระได้ตาม คำโครงข้อนี้นะ นั่นเอง ให้พึงเข้าใจ บัดนี้ผู้จะมีความสุขในขั้นใดๆก็เพราะทำการทำงาน กลากกรรมลำบากก็อดทนต่อคำลำบากต่างๆเช่นนั้นก็ถึงจะได้ ทรัพย์สมบัติมา ใช้มาจ่าย มาบริโภคใช้สอย ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อย เนี่ยท่านจึงกล่าวว่า ผู้ใดจะมีความสุขต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน พูดถึงความสุขทางจิตใจ ถ้าไม่อดทนนั่งสมาธิภาวนา ไม่เพ่งใจนี่ให้เข้าถึงความสงบ ก็ไม่พบกับความสุข ที่แท้จริง นี่ทุกอย่างมันต้องอาศัยความอดทนทั้งนั้นเลยนะ มันถึงเป็นไปได้ ถ้าขาดความอดทนเสียแล้ว ความเพียรมันก็ถอย มันก็ไม่มีแก่ใจที่จะภาคเพียรพยายาม มันเป็นงั้น อีกใจหนึ่ง ถ้าขาดปัญญาเสียแล้ว มันก็ ไม่ยอมอดยอมทนเพราะมันมองไม่เห็น เหตุผลที่ตนกระทำนั้นว่า มันจะมีดีอย่างไร มันจะนำความสุขมาให้แก่ตนได้อย่างไร มันมองไม่เห็นด้วยปัญญาแล้วมันก็ไม่ลงทุนอดทน อดกลั้น มันเป็นอย่างนั้น สุดท้ายยังว่าอยู่ที่ปัญญา ปัญญามองเห็นเหตุผล เช่นอย่างการนั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้ เมื่อเราพิจารณาด้วยปัญญา จะเห็นได้ว่า เรากำลัง แสวงหาความสุขอันเป็นแก่นสาร อันความสุขอันเป็นแก่นสารบุคคลจะได้นั่น ต้องอาศัยการทำจิตให้สงบอย่างเดียว ไม่ได้ด้วยอย่างอื่น จิตสงบจากกิเลสตัณหาแล้ว ก็มีความสุขยั่งยืนเท่านั้นเอง ดังนั้น เมื่อพิจารณาเห็นเหตุผลอย่างนี้แล้ว ก็มาพิจารณาถึง ความสุขเล็กน้อยความสุขพอประมาณ นั่นน่ะยังจะต้องการอยู่หรือ แน่นอนแหละสำหรับผู้มีปัญญาแล้วไม่ต้องการ ความสุขชั่วคราว เพราะว่า เมื่อได้รับความสุขไปหน่อยหนึ่งแล้ว ความทุกข์ขึ้นมาทับถมเอา มันก็ไม่เป็นที่พอใจ ของผู้ มีปัญญาทั้งหลาย ถ้าได้มีความสุขก็อยากจะให้มีความสุขสม่ำเสมอ เรื่อยไป ไม่ต้องการให้ความทุกข์มาแทรกแซง ในจิตใจนี้ ดังนั้นเมื่อปัญญาสอดส่องมองเห็นเหตุผล ดังกล่าวมานี่นะ มันถึงพอใจ ในการทำความเพียร พยายามทำจิตที่ ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยนั้นให้เข้าถึงความสงบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหลือวิสัย มันอยู่ในวิสัยแห่งความเพียร ถ้าบุคคลไม่เพียรแล้ว ความดีน้อยหนึ่งก็ไม่เกิด อย่าเข้าใจว่า อยู่เฉยๆเรื่อยๆไปแล้ว บุญกุศลหรือความดีมันจะเกิดขึ้นให้เอง ไม่มีทาง ต้องเกิดจากการประโยคพยายาม โดยแท้ ถ้าจะว่าถึงแต่เบื้องต้นมา การให้ทานอย่างนี้นะ เมื่อบุคคลไม่มีความอดความเพียรทำการทำงาน ไม่ได้เงินทองเข้าของมานี่ มันก็ให้ทานไม่ได้เพราะมันไม่มี ไม่มีเพราะตนไม่แสวงหา ตนเกียจคร้าน ไม่อดไม่ทนต่อหนาวต่อร้อนต่อแดด ต่อฝนต่อลม มันก็ทำนาทำสวนไม่ได้ ทำงานการก่อสร้างอะไรต่ออะไรไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ต้องเอาทุกข์เป็นทุนอดกั้นทนทานต่อหนาวต่อร้อนต่อ ฝน ต่อแดด ต่อสัตว์เหลือบยุงบุ้งลิ้นต่างๆหมดนี้นะ ไม่กลัวนะต้องอดทน ลงทุนให้มันกัดกินไปบ้าง ถ้ากลัวภัยธรรมชาติเหล่านี้อยู่ ทำงานไม่ได้เลย เมื่อไม่มีงานก็ไม่มีเงินเท่านั้นเองคนเรา เมื่อไม่มี เงินก็ไม่มีอะไรจะมาจับจ่ายเลี้ยงครอบครัวให้เป็นสุข ไม่มี วัตถุทายทานอะไรที่จะไปบริจาคทาน เพื่อ ให้เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น ก็ทำไม่ได้ นี่ ลองคิดดูคนเราถ้าเกียจคร้านซะแล้ว ไม่ยอมเอาทุกข์เป็นทุนทำการทำงานแล้ว มันเสียไปหมด คุณความดีทั้งในปัจจุบันก็ไม่มี ทั้งเผื่ออนาคตเบื้องหน้าก็ไม่มีเลย ทั้งไม่เป็นอุปนิสัยให้บรรลุถึงซึ่งปณิพาน ยังต้องวนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย เสวยทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้เพราะกรรมชั่วที่ตัวทำ ไปนานแสนนานกว่าจะรู้ตัว ก็เพราะว่า คนเราเมื่อขาดหิริโอตตัปปธรรมแล้ว มันก็ทำความชั่วได้ทุกอย่างไปเลย ความดีทำไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ไปสู่ทุคติมันจะได้ยังไงอ่ะ มันก็ต้องไปกันแหละ คนมีปัญญาทั้งหลายนั่น เขาเกลียดต่อความชั่วพยายามเว้นจากคำอันชั่ว เกลียดต่อ สิ่งที่ทำใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เกลียดต่ออารมณ์ ที่ทำใจเป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่ชอบเลย เมื่อไม่ชอบอย่างนั้นมันก็ กำหนดละแล้วก็สำรวมจิตของตนระวัง ไม่ให้จิตไปหลงยึดอารมณ์ที่ก่อให้เกิด ความทุกข์ความเดือดร้อนใจต่างๆการรักษาศีลก็เหมือนกัน เมื่อบุคคลไม่อดไม่ทน ต่อความยากลำบากในการรักษาศีล นี่มันก็ รักษาศีลไม่ได้ เพราะการรักษาศีลนี่มันจะไปขัดต่ออาชีพ บางสิ่งบางอย่างของคนที่ ทำกันมาตั้งแต่โบราณ สืบทอดกันมา เช่นการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว อะไรอย่างนี้นะ บางคนก็มีนิสัย เป็นโจรเป็นขโมย ไม่มีอาชีพอื่น ไม่มีปัญญาที่จะไปทำหาอาชีพอื่นได้ ทีนี้ก็เที่ยวแต่ลักแต่ขโมยแต่ฉ้อแต่โกง เอาสมบัติผู้อื่นมาเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว ไปเช่นนี้นะ นั่นแหละ บางคนก็มีนิสัยเป็นคนเจ้าชู้ มายาหลายใจมีความรักหลายใจ ภรรยาหรือสามีของตนมีอยู่ไม่พอใจ ไปลิ สร้างความรัก กับเมียหรือผัวคนอื่นขึ้นมาใหม่อีก หรือว่ากับหญิงอื่นชายอื่น หมู่นี้นะ มันก็ล้วนตั้งแต่ ความเป็นผู้ อดทนต่อกิเลสตัณหา เหล่านี้ทั้งนั้นแหละทำให้ศีลมันขาดไปนะ การพูดการจาก็เหมือนกัน อาศัยตัณหา โมหะครอบงำจิตใจ แล้วก็พูด ไป จนไม่มีสถานี เหมือนอย่างโบราณท่านกล่าวว่า กินสมอยากปากสมเครียด มันไม่ดีลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย อย่าไปกินสมอยากอย่าปากสมเครียด เมื่อเวลามันหิวจัดๆมานะไปกินแล้วซะเต็มที่ ไฟธาตุมันย่อยไม่ไหว ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง ได้รับความลำบาก บุคคลปากเวลา โกรธใครมาเครียดใครมา อย่างนี้ก็ พูดออกไปไม่มียับยั้งเลยว่าคำหยาบโลนให้เขา ทำยังไงเขาจะเจ็บใจมากหาสรรหาเอาคำพูดมาพูดลงไป วันนี้ทำให้คนอื่นเจ็บใจอย่างรุนแรง ก็ทนไม่ไหวก็ตอบโต้กัน ลงมือประหัตประหารกันเพราะ การกล่าววาจาเสียบแทงกันนี่เยอะแยะเลยทีเดียว อย่าไปว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ เรื่องการพูดจานี่นะ มันท่านถึงเรียกว่าโอทะภัยนั่นเนี่ย ภัยเกิดจากปากนี่สำคัญมากเหมือนกันนะ ก็เมื่อไม่สำรวมในศีลไม่อดไม่ทน สำรวมในศีลแล้ว มันก็อดไม่อดไม่ทนสำรวมในปาก เจ้าของเช่นเดียวกันนั่นแหละ อดไม่ทนความประพฤติทางกาย การดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ก็เหมือนกันนะบุคคล เว้นไม่ได้ก็เพราะไม่อดไม่ทนนั่นเอง ไม่เอา ความอดเป็นทุนนะ ไม่เอาความทุกข์เป็นทุนนะ ไอ้ผู้ที่จะออกจากของเสพติดต่างๆเหล่านี้ได้ ถ้าผู้ใดได้เสพมาแล้วได้ติดมาแล้ว มันก็ต้องอดต้องทนนะ ไม่คิดหามันไม่อยากมัน อย่างนี้ แล้วก็ สมัยทุกวันนี้เขามียาเหมือนกันนะ มียาออก เช่นอยู่ที่วัดอรัญญบรรพตนี่ก็มียาเหมือนกัน มีคนเขามาขอกินนี่หลายอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใดทราบ แล้วอย่างนี้ ปรารถนาอยากจะ ออกจากของเสพติดเหล่านี้เนี่ย ก็ให้ตรงมาที่วัดอรัญญบรรพตนี้ คงไม่ผิดหวังแน่ อันนี้แหละ บุคคลจะมีศีล ห้าประการนี้ได้ ก็เพราะอาศัยความอดทน แม้มันจะทุกข์มันจะยากลำบากอย่างไร ก็อดกั้นทนทานเอา ความอดนี่ย่อมเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย อย่างนี้ มันก็ไม่ถึงตาย เมื่อบุคคลมา อดมาทน ละเว้นกรรมชั่วเหล่านี้นะ ไม่ถึงตาย ไม่ตายแน่นอนทีเดียว แต่คนเราใจเสาะ พอมัน ความอยากอันนี้มันเกิดขึ้น ทับถมจิตใจหน่อยหนึ่ง ไม่อดไม่ทนต่อความอยากนั้นเลย ใจอ่อนพับไปตามความอยาก ถูกความอยากมันจูงไป ทำสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนานา อยู่ในโลกนี้ ก็เพราะขาดความอดทนอดกั้นต่ออำนาจฝ่ายต่ำ ดังกล่าวมานั้น ดังนั้นคำโคงที่ท่านว่า จะเป็นสุขก็เอาทุกข์เป็นทุนก่อนนี่ ก็ตรงกันข้าม เมื่อบุคคลไม่เอาทุกข์เป็นทนอดกั้น ในการละความชั่วทำความดีอย่างวันนั้น ผู้นั้นก็ไม่ได้ประสบกับความสุข อันเป็นแก่นเป็นสาร ก็ได้ประสบกับความทุกข์แทนความสุขไป เป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะ ฉะนั้นผู้จะเป็นพระเป็นเจ้าได้ ก็ต้องเพียรพยายามสำรวมจิตใจ เจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อ ราคะตัณหา อันนั้นอยู่ไว้บ่อยอย่างว่านั่นแหละ กามอารมณ์นั่นเป็นข้าศึก แก่ความสงบของจิตใจโดยตรง เป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ผู้ใดเป็นนักบวชนี่นะ ยังมีความกำหนัดอยู่ในใจอย่างรุนแรง เช่นนี้ก็เป็นพระได้แต่โดยสมมุติเฉยๆนี่ จะเป็นพระโดยคุณธรรมนั้นไม่ได้เลย นั่นแหละ พระแปลว่าผู้ มีความประพฤติอันประเสริฐ นี่นะคำว่าพระมันเป็นอย่างนั้น บัดนี้ผู้ จะมีความได้นามว่าเป็นผู้มีความประพฤติอันประเสริฐ ก็ต้องละความชั่วตั้งแต่เบื้องต้นพิจารณาไปก่อนได้ ตั้งแต่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กามุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน เมื่อละความชั่วในขั้นนี้ได้แล้ว ก็พยายามละความชั่วในขั้นสูงขึ้นไป เช่นความรักความใคร่ดังกล่าวมานั่นแหละ ให้มันเบาบางออกไปจากจิตใจ เพ่งอสุภกรรมฐานเป็นอารมณ์อยู่เสมอ อย่าไปลืมข้อนี้นะ ไอ้ผู้ที่รู้ตัวอยู่ว่า ราคะตัณหาในหัวใจของตนยังมีอยู่มากมาย อย่างนี้นะมันต้อง ยืนเดินนั่งนอนก็เพ่งอสุภะอยู่งั้น ให้เห็นร่างกายนี่เป็นของโสโครกเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งาม อยู่อย่างนั้นเสมอเสมอเนี่ย ราคะตัณหามันจะครอบงำจิตไม่ได้ ให้พึงเข้าใจ เพราะว่าคำว่าความรักความใคร่ในที่นี้นะ หมายเอาจิตที่มันรักมันใคร่ ในรูปเสียงกลิ่นรสที่โลกเขาสมมติว่าสวยว่างาม นั่นแหละ ก็มนุษย์เรามันหลงนี่ ของไม่งามมันก็สมมุติกันว่าสวยงาม ว่านี่ผู้เป็นนักบวช ก็ไปหลงสมมุติของโลกเขา แทนที่ตนบวชมาแล้วตนจะ ละสมมุติเหล่านั้นก็ไม่ละ ก็สมมุติป้าเอา แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรสวยงาม ความจริงเนี่ย เป็นอย่างนั้น มีอุบาย แยบคายสอนใจของตัวเองอย่างนี้ มันถึงจะละกามารมณ์ต่างๆได้ พร้อมทั้งทำความเพียร ไม่เห็นแก่หลับไม่เห็นแก่นอน เรื่องนอนนี่แหละเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องทำให้ คนเราขาดปัญญา ไม่มีปัญญาจะสอนใจตัวเอง มัวแต่นอน อย่างนี้ เมื่อจิตนี้ไม่มีปัญญา อบรมสั่งสอนแล้ว มันก็ตกไปสู่อำนาจของราคะโทสะโมหะนั่นเอง มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นน่ะอย่าพากันเห็นแก่หลับแก่นอน ต้องนอนพอประมาณ ลุกขึ้นทำความเพียร บ่อยๆ มันถึงจะทำให้ ราคะตัณหาอันนี้ น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจได้ การขบการฉันการกิน ก็พอประมาณ ผู้ใดกิเลสหลายอยู่เงี้ย ไปกินมากๆเข้ามันก็ยิ่งหลายขึ้นกิเลสนั่นราคะตัณหา มันเป็นอย่างนั้น ผู้ใดกิเลสตัณหาน้อยเบาบางไปแล้ว ถึงจะกินมากมันก็ไม่มีภัยอะไร นี่มันเป็นอย่างนั้น ต้องให้เข้าใจ มันยังช้างม้าวัวควาย ที่มัน ฮึกเหิมมาก มันคึกคะนองเกินประมาณ มันจะชนผู้ชนคนไปมันจะไปเบียดเบียนสัตว์อื่นด้วยกัน เจ้าของมันก็ต้อง ให้กินหญ้ากินน้ำแต่น้อย ไม่ให้กินมาก ตัดทอนกำลัง ที่มันแข็งแรงมันหึกเหิมนั่นลง เมื่อกำลังมันอ่อนลงแล้วความดุร้ายมันก็เบาลง สัตว์ต่างๆนะ มันก็ไม่ดุร้ายมากนี่ คนก็เหมือนกันแหละ ไม่มีแปลกต่างกันเท่าไหร่นักเรื่องหมดนี้นะ เรื่องกิเลสตัณหาแล้ว แบบเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนต้องให้รู้ตัว เมื่อเรารักตนนะ ปรารถนาจะให้ตนมีความสุขอันยั่งยืนนะ มันก็ต้องรู้จักสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสุขความสงบอย่างว่านั้น ถ้าไม่รู้จักสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสุขอันเป็นแก่นสาร อย่างว่านี้แล้วมันก็ไม่ได้พบสักทีเลย ความสุขอันเป็นแก่นสารนั่นนะ มันก็พบแต่ความสุขชั่วคราว แล้วก็พบแต่ความทุกข์เป็นส่วนมาก เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะทุกคนให้พึง ภาคเพียรพยายาม จะเป็นสุขก็เอาทุกข์เป็นทุนก่อนเนี่ยจำไว้ คาถาบทนี้นะ จะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยผสม บุคคลจะร่ำรวยมั่งมี เงินทองเข้าของได้ ต้องเก็บเล็กผสมน้อยไป อาศัยเวลา เมื่อเก็บเล็กผสมน้อยนานเข้ามันก็หลายขึ้นหลายขึ้น นี่แล้วมันก็มากอยู่ในตัวมัน นี่สำหรับผู้ที่ บุญกุศลหนุนหลังไม่มากนะมันไม่หนุนส่ง จะให้ได้เงินทองมาอย่าง มากมายก่ายกองทีเดียว ไอ้อย่างนั้นมันอาศัยบุญผลหลังนู่นมากมันมา ส่งผลให้ มันถึงได้ เงินทองเข้าของมากมายอย่างนั้น ถ้าบุญกุศลหนุนหลังมันน้อยไปอย่างนี้นะ มันจะมาหนุนส่งให้ร่ำไม่รวยโดยรวดเร็ว อย่างนั้นไม่ได้เลย ชาวพุทธเรามันต้องเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมอย่างนี้ ไปเชื่ออย่างอื่นไม่ถูกทาง บุคคลไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลแห่งกรรมอย่างว่านี่มันทำชั่วอยู่ในโลกนี้นะ เมื่อตน หาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้แล้วก็ เกิดกิเลสขึ้นมาแล้ววันนี้เอาต้องหาในทางสุจริต เราจะไม่ยอมอดตายเพราะว่า อย่างนี้แหละเป็นเหตุให้คนเราได้ทำบาปนะ แต่ถ้าหากว่า บุคคลมารู้ตัว ว่าการทำกรรมชั่วเหล่านั้นมันจะนำมาซึ่งความสุข ซึ่งความทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าอย่างนี้นะ เมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วตนไม่ต้องการความทุกข์มันก็ไม่ ทำก็อดทนเอาอดก้อนกินเกลือไป หาเอาทางสุจริตได้มาเท่าไร เราก็บริโภคใช้สอยไปเท่านั้น มันก็ไม่ได้ทำบาป มันเป็นอย่างนี้เลย คนเรานะ จะเป็นสุขก็เพราะเอาทุกข์เป็นทุนก่อน โดยอธิบายดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้น ผลสรุปสุดท้าย อันใจจะสงบระงับลงเป็นสมาธิได้ ก็เพราะอาศัยอดกั้นทนทานต่ออำนาจของกิเลส ที่มันเกิดขึ้นในใจไม่หวั่นไหวไปตามมัน อดทนและอดกั้นและเพ่ง อยู่ภายใน ความอดทนเป็นตปะธรรมนะ เผากิเลสในหัวใจนั้น ให้น้อยเบาบางออกไป จากจิตใจได้ ไม่มากก็น้อย ผู้ใดอดทนมาก ก็เผากิเลสได้มาก เท่านั้นแหละ ดังนั้น ขอให้พากันอดทน การทำสมาธิภาวนา อย่าได้ประมาท ก็จะเป็นไป ดังความมุ่งหมายทุกอย่างทุกประการ ดังกล่าวมา